ภายใต้การปกครองที่นำโดยอิ๋งเจิ้งนะครับ รัฐฉินเนี่ยมีความพร้อมทั้งด้านของการทหาร การบริหารบ้านเมืองที่เหนือกว่ารัฐอื่นๆ ในยุคสงครามระหว่างรัฐนะครับ อิ๋งเจิ้งได้มีการแต่งตั้งแม่ทัพผู้มีความสามารถนะครับอย่างหวังเจี้ยน และลี่ซือ นักการเมืองผู้ชาญฉลาด ให้เป็นกำลังหลักในการบุกรัฐต่างๆครับ นี่ไม่ใช่เพียงแค่สงครามที่แย่งชิงแผ่นดินนะครับ แต่มันคือหมากเกมที่ต้องคิดล่วงหน้าหลายก้าวเลยครับ โดยกลยุทธ์ของรัฐฉินก็คือการตีรัฐที่อ่อนแอก่อนครับ เช่นการเริ่มต้นโจมตีรัฐหานก่อนครับ ซึ่งเป็นรัฐที่มีกำลังน้อยที่สุด และค่อยๆ รุกคืบไปยังรัฐเว่ยและรัฐเจ้าต่อไปครับ ฉินใช้การซื้อใจหลอกล่อให้แม่ทัพรัฐอื่นๆครับด้วยรางวัลและก็ตำแหน่งเพื่อให้เกิดการหักหลังกันเองภายในรัฐต่างๆครับ มีการใช้สายลับเพื่อทำลายขวัญกำลังใจครับ เช่นส่งคนไปปล่อยข่าวเท็จให้กับรัฐเยี่ยน เพื่อให้เกิดความแตกแยกภายในรัฐเองครับ รวมถึงมีการจัดวางระบบขนส่งครับ เส้นทางโลจิสติกที่ชื่อว่าถนนฉินครับ เพื่อให้กองทัพเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว มีระบบขนส่งเสบียง และสื่อสารระหว่างแนวหน้าอย่างมีประสิทธิภาพครับ นี่ถ้าเปรียบเทียบเป็นสมัยสงครามโลกเนี่ย มันก็จะมีเส้นทางอย่างออโตบานนี่แหละฮะ ที่เป็นเส้นทางยาว เพื่อให้รถถังเนี่ยสามารถเคลื่อนทัพได้ โดยที่ไม่ต้องหักเลี้ยวให้เสียเวลาครับ ในช่วงประมาณ 230 ปีก่อนคริสตกาลนะครับ รัฐหานแตกครับ และหลังจากนั้นเนี่ยฉินก็ไล่ยึดรัฐอื่นๆ อย่างต่อเนื่องนะครับ ไปสิ้นสุดในช่วง 221 ปีก่อนคริสตกาลครับ อิงเจิ้งได้ประกาศชัยชนะเหนือทุกแคว้น นี่คือการรวบรวมแผ่นดินจีนครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ ก่อนจะมีการแต่งตั้งจักรวรรดิฉิน และตัวของอิงเจิ้งเองก็สถาปนาตัวเองเป็นเฉียนสือหวงตี้ หรือจิ๋นซีฮ่องเต้ครับ ซึ่งหมายถึงจักรพรรดิองค์แรกแห่งฉิน และนี่คือจุดเริ่มต้นของจีนที่เรารู้จักกันในปัจจุบันครับ 1 จักรพรรดิ 1 แผ่นดิน 1 กฎหมาย